อาจารย์สันขมเหยาวเลย
แม่นครับน้องน้องมันครับน้องเพิ่นครับอาจารย์สีครับผมสี
ครับนี่ น้องว่าบ่ครับ อาจารย์ศรีสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์เอ้าไอ้ขวัญสวัสดีครับ
ครับผม
ก็ไป
สวัสดีครับอาจารย์ไอ้ขวัญก็มามื้อนี้บ่ได้ไปเกิดห้านบ่
ผมก็ไปโกดังบ่เห็นไผบ่กูได้มานี่
แม่นบ่ครับ มาได้ครับเจ๊สาแกมามิกเสียงหน่อยนะ นี่อยู่อยู่กระดังนี่นะครับ มาฟังเสียงตวบเศร้านี่ตวบเศร้าของแท้บ่นี่ นี่ครับเบื้องหน้าเวที โอ้ยังไปยังมากกับมวยสวัสดีครับอาจารย์สง่าวราแล้วครับ เอฟ ซี ขอบคุณหลายครับ โอ้เหงื่อก่อตา เมื่อย ขอเป็นใสด้วยครับได้ได้ครับผมนี่ครับเบื้องด้านหน้าเวทีครับ <laughs> อยู่ทางพี่ อายอยู่ทางพี่นี่ครับนี่คือเวทีจิบจิบสามครับของอาจารย์ปอครับอ้าวอาจารย์ต้นจีกากมาแล้วครับผม บอกปอบอกปอ มึงเสียค่าคิดลิขสิทธิ์เขาเด้อมันจะเป็นปอขี่กากกันว่า บอกต้นมันสิยอมบ่มันสิยอมบ่ ฮะ มันสิยอมบ่ล่ะมึงอยากได้นี่ เดี๋ยวบังตู่ลำโพงครับ อาจารย์ต้นจีกากเจริญพร
ญาติโยม
เอาฝากบอกผักด้วยสามนะ
ครับอ่า
ว่ามา
ฝากหน่วยสามนะครับเด้ออุบลไซน์เศร้าหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ หน่วยสามจ่าโตขีกาคนเก่าเจ้าเดิมครับ
อ่า
รับประกันความมั่นนะครับเนาะ
มือนี้ฝนตกบ่มือนี้
วันนี้บ่โตกับบ่ขั้น
<laughs> นี่ครับอาจารย์ลำโดมมิวสิคครับสวัสดีครับไอ้กบครับผมไปตะมวนเนาะครับ
ครับผม
สวัสดีครับบอลซาวสวัสดีครับป๋าอู้เมืองอุบล อยากไปเด้มาเด้อครับเด้อนี่ครับ อาจารย์คนไหวมาขนเครื่องดนตรีซอยมาเด้อ นี่ครับเครื่องเป่าโอ้เครื่องเป่า
อย่าเดี๋ยวบอลหลายมาเลยดอกคำเกี่ยวเป่าบอลบ่ทันหอด
โอ้วันหอนบ่ครับ
ไปไปสู่รับโดมในจังหวะนี้
โอ้
เพราะว่ารับโดมอยู่นี่ผู้เดียว
ย เอาเพชรว่า ว่าอย่าเพิ่งบอกที่ว่ากำลังว่าสิเว้าอยู่ จะบอกตัดมุกกันตี้ จะบอกตัดมุกกันตี้เอามาไม่ไม่ เอาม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 าหูเรื่องนะเอา
อ่าจังหวะนี้ไพ่สู่วงการรับโดมมิวสิกนะครับเนาะ
เอา เล่นดีบ่
บอครับเพิ่นอยู่นี่ครับ
ไปยังโอ้ อ้าวเฝือดด้วยวะ
เปิดได้บ่หัวเลย
แวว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 
เปิดหอดพุทธิย่อมาแล้ววะ
เอฟ ซี หมอลำนุจรีครับว้าวหมอลำนุจรีกับพี่ เอฟ ซี กันครับตอนนี้ สวัสดีครับพี่ไก่อินเตอร์
บอกกันพ่อด้วย
คิดถึงครับพี่ไก่ตอนนี้อาจารย์นักดนตรีก็มาถึงกันแล้วโอ้กันแล้วครับผม
ยังนี่ไอ้เวียด
สวัสดีครับบอลอาจารย์บอลดีเซลพาวเวอร์ครับสวัสดีครับอยู่หนาโกดังครับ จัดงานเดี๋ยวซื้อครับบ่มีเวียกหยังบ่มีงานหยังครับ อาจารย์กินลาบบ่ครับ
ลาบต้มงัวนี่ละ
เพิ่นกินลาบบ่ได้เพิ่นกินได้แต่ซกเด็กคุณมา เบิ่งนูตลำนูจิรีครับ เอฟ ซี เรา
สวัสดีค่ะ
กำลังแต่งตัวครับแต่งตัวเบิ่งแน่มันหมอมาลำพูนเขายังไล่สดแต่งตัวเด้
ไปถ่ายไกลหลายมันจะเห็นห้อยตีนสร้าง
มันมันเล่นใบครับมันต้องใส่
เล่นไว้
มันเล่นใบเลย ไทยไก่กับบ่ไก่เลยมันก็คือไก่ครับอ้าวตั้งแต่งแต่งตัวครับแต่งตัวเบิ่งหางเครื่องแต่งตัวครับโอ้หางเครื่องมีตัวงามครับ
เบิ่งหางเครื่องหมดค่ะโนตรีแต่งตัวแล้วแล้วแต่งตัวอันตั้งแต่ตีห้าพุ่นค่ะแล้วก็ตั้งเวทีซอยเพิ่นพร้อมพุ่นมาแตะกอนหมู่
โอ้ว่ายกคนบ่อย่างไรมาตั้งไว้ที่ซอยแบกแบกตู้น่ะบ่ เห็นอยู่
โอ้ยจะเป็นเราคัก ต้องงานงานฟรีมันต้องเฮ็ดให้คุ้มตัวค่ะ
แม่นบ่ครับ
แม่นค่ะ
เอาเอาเอาเพิ่นเป็นหยัง
อาจารย์กอบ
มันจะได้มันจะก็
ม่วนครับ ในงานได้การ อยากออกการงานก็เลยเอามาเฮ็ดเหรียญมันม่วนกันซื่อครับ มาม่วนน้ำกันครับ กับชีวิตผู้อยู่เบื้องหลังเขาครับนี่ ไปพี่ยกซอยอาจารย์ที่เนี่ยเออ จ้างน้อยก็เลยสดก็เฮ็ดเฮ็ดได้ที่ว่าน้องอาจารย์เนาะ นี่ครับพระยาได้เสือใส่เสื้อใส่แบบนี้ครับอาจารย์ครับตัวละสองร้อยห้าสิบอาจารย์เนาะ
ครับครับแม่นแม่นเออครับครับ
ครับผม เล่นแล้วหักเงินนะครับด้วยเดี๋ยว กาเสือ
ผมหาไหนน้ำมูผมก็สิบ่ได้ใจเนาะ
อาจารย์สันสายหากระหมูสามร้อยห้าสิบ
ไอ้พี่สาวบ่ทันได้ออกงานจังงานอยู่
เดี๋ยวไปเราเนี่ยโอ้จังไหนก็ยังไงอาจารย์สัน
เอาสีอะไรครับสีดำบ่
สื่อตัวอาจารย์
ซื้อซื้อซื้อครับ
เออ
จ่ายจ่ายอย่างนี้เลยครับจ่ายเลย
เอาเอาใจเอาใจ โอ้
โอ้ย จำอะไรจำอะไรผมตัดผมสั่นครับ
น้องเล่าน้องเล่าที่นั่น
โอ้น้องเล่าน้อง
น้องอาจารย์สัน
ตัวนี้อาจารย์สั่น
สันอย่างสันบ่ได้ยังบ่น่ะ
นี่นี่อาจารย์แข่ง
บ่นึกว่าสันบ่ได้ยัง
อันนี้อาจารย์แข่งอ่าชื่อสันน้องชื่อแข่ง
ร่วมกันเป็น
สันแข่ง
แต่
เฮ้ยบอกเลยนะครับเด้อบอกเลยนะครับเด้อ บอกเลยว่าโอ้ยเฮียยันเมียงหน้าตาบางทีคือบอกเรื่องนี้เนาะครับเนาะยังว่าอยู่
จริงผมเลยครับ
ชื่อแข่งบอกครับ ย่างก้าวขึ้นสู่เวทีขอสวัสดีทุกคนไว้ก่อนก่อนอื่นผมจะทำอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน มวนแมงผู้เดียวเลยละไม่ให้มวนน้ำซ้ำ มุกดิมุกดิแป๊กครับมุกดิแป๊กนี่ครับอาจารย์ โอ้ยเมื่อย อาจารย์หนุ่มครับอาจารย์หนุ่มกินข้าวกันที่ปะ
ครับครับ
เดี๋ยวผมพาไปกิน
ครับครับได้ครับ
ไปอาจารย์พาไปอาจารย์ไปกินข้าวกันเพราะว่าบอกนี้มันต่อเสียงเครื่องเสียงมันแล้ว บ่เฝ้าหรอกเพราะมันเป็นงานกันเอง มึงไก่ไม่งานหรอก เบิดมือเข้ามานี่ เดี๋ยวไปซื้อเราไม่กิน เราขวดหนึ่งกินวัดวง ขวดใหญ่นะแค่ขวดน้อย โอ้สักขวดใหญ่เลยกับบ่วะ ขวดน้อยๆขวดน้อยกับบ่เตรียมสมัยนี่ก็ขวด มันนี่มุมมวนครับพยายามมวนครับมวนนะครับอยู่หน้าโกดังครับ ที่แรกว่าจะเอาลงในโกดังแต่ว่าโกดังเสียงมันกล่องครับ จูนตู้บ่ได้มือขึ้นกลางแล้วจูนบ่ได้ก็ได้เอามาต่างต่างจูนนี่นี่เพราะอาจารย์ปอแล้วคนขยัน แต่ว่าขี้ข้านน้อยนึง
บอกมันตาอุ่นใจไง
เอาสมิก่อนนะครับเดี๋ยวธนาคารมาสงสัยมาท่วงหนี้ครับท่วงหนี้ผมประกาศไลฟ์สดครับ
เอาเงินมาให้ไว้หมดครับ
โอ้เจ้านี่พอที่ไม่ต้องมาแย่ตอนนี้กำลังแย่ทวงเท่าไรมันก็ไม่มี โอ้ยเมื่อยดิ เอาสวัสดีก่อนนะครับเดี๋ยวผมยางไปหาธนาคารก่อนครับ ธนาคารมาหาเนี่ยมันก็มาธนาคารเป็นเป็นตึกยังไงบอกได้ยังไง
เด็กกันชิวเลยธนาคารมาครับ ไปต่อ
เดี๋ยวผมไล่สวัสดีเบิ้งครับจังหน่อยก่อนครับเดี๋ยวไปหาธนาคารก่อนข้าวหนึ่ง
โอ้ธนาคารพ่อไปหาอยู่เลยครับ ธนาคารพ่อหาอยู่เลย
โอ้ยเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวพาไปเบิ้งสาวธนาคารครับ สวัสดีครับสาวธนาคารงามบ่เดี๋ยวพาไปเบิ้งครับสาวธนาคารงามบ่ นี่ครับพาไปเบิ้งสาวธนาคารครับนี่ ผู้สาวธนาคารครับ ธนาคารมาจากธนาคารไหนครับนี่ครับ
มาจากกสิกรค่ะ
เปิดหน้าหน่อยครับไม่ไม่เห็นหน้าเลย อุ้ยคือคนงามเลยครับ <laughs> มาจากคนครับนี่ครับ
มาผู้เดียวค่ะ
อุ้ยมาผู้เดียว บ่ยานผมบ่ครับ
สิยานที่หยัง
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเจรจางานกับเพิ่นก่อนครับเพิ่นสิบ่เอาเงินมาให้อีกร้อยล้านบ่จักคือสิมันมานำหนีบ่จักก็บ่จักครับเดี๋ยวจะได้สดให้เบิ่งใหม่ครับ <laughs> จักหน่อยกันครับผม สวัสดีครับเจอกันคลิปใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บ